นางน้อยสูงประมาณเมตรสิบครับตัวนี้ เปิดเท่าใดก็ละโอ้มองเอาได้ยินว่าเท่าใดก็วางหัน
มองเอาสิบสองครับรับเองครับ
สิบสอง
ครับผม
เป็น ราคาเปิดอยู่สนามเนาะ
ครับ
อ่าเอาราคามองเอาอยู่สนามครับพี่น้องคือบ่เกี่ยวกับค่าส่งมันเถอะ ติดป่านจักหน่อยสิบสองครับมองเอา พี่น้องใกล้ไก่ก็จังมาคุยเพิ่นอ่ากับน้องเพิ่นเบิ่ง
ครับผม
อ่า สิบสองครับเครื่องดำบ่
ตัวนี้ เครื่องดำครับ
อ่าแล้วก็ผู้น้อยก็มี
ครับ
อ่าสาย ขุน ผู้น้อยตัวนี้สูงสิประมาณร้อยสิบห้า เท่าไดล่ะตัวนี้มองเอา
สองห้าร้อยครับ
สิบสองห้าร้อยเนาะอ่า พอฟังพอเลี้ยงครับพี่น้องแพ็คคู่ไปก็ดีครับ
แพ็คคู่เนี่ยเอาเซาซี่รถคู่นี่
โอ้เซาซีได้ถือตัวละสิบสอง
รับเอง
นี่รับเองเนาะครับเนาะ
เพราะว่าบ่มีเวลาไปส่งแล้วช่วงนี้
อ่า ถ้าอยากให้ไปส่งกะ
ก็
คุยกันค่าส่งอ่าอาจจะบวกจักหน่อย
คุยกันครับ ครับผม
อ่าเบอร์โทรละ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์ห้าหนึ่ง
ศูนย์ห้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าศูนย์เจ็ดครับ
ศูนย์เก้าศูนย์เจ็ด
ห้อยเน็ตตาตวงครับ
หอยเน็ตวาริชภูมิตาดภูวงศ์อ่ะขอบคุณครับผม
ครับ
อ่ะฝากพี่ฝากน้องไว้ครับผม หอยงครับผมสวัสดีครับ จัดอ่าอนาคตพอคุ้มฝูงมาฝากพี่น้อง ลูกเจ้าหยังก่อ
ซีซ่าครับ
ซีซ่าครับมิสเตอร์ โฟร์ เอฟ ห้าสิบทับแปดครับพี่น้อง เบิงเบิงอายุเพิ่นกันนะพี่น้องคลอด เดือนมกราปีหกหกครับพี่น้อง คลอดเดือนมกรา เดือนนี้เดือนสิบเนาะ ก็ประมาณ เก้าเดือน อายุครับผม อ่า ทายาทเจ้าซีซ่าครับพี่น้องนี่ อายุประมาณเก้าเดือนสูงเท่าใดเฮายงได้วัดเพิ่นบ่
บ่ได้วัดครับ
บ่ได้วัดเนาะสิประมาณร้อยยี่สิบห้าครับพี่น้อง
แม่นแม่น
อ่ะ
ประมาณนั้น
บวกลบเด้อพี่น้อง แดงดีครับนะแข้งขาใหญ่
แข้งขาหนาดี
ใส่เมาครับพี่น้องยางโก้เลยนี่ เอาเบิ่งกันนะหูอยู่บ่บักลาเอาหูพร้อมพี่น้อง หูหูครับหูน้อย คอใหญ่ขาใหญ่ครับเล็บยืนเหยียดดีครับพี่น้องตัวนี้ หนาตึบ แดงบ่มีหมองตีครับสะโพกใหญ่
เลี้ยงจักหน่อยเด้อหางย่งเดี๋ยวผมสิไปเอาน้ำ
ครับครับ
กาบามเสื่องเลยเดี๋ยวก่อน
หางกระยาวดีอยู่พี่น้อง
ผมสมได้สี่หมื่นเด้อประกันได้
อ่ะเปิดเท่าไดห้อยยงอ่าผู้น้อยเฮา
สามหมื่นครับ
สามหมื่นเนาะ
ครับ
กะ คุยเอาต่อได้
ต่อได้ครับต่อได้
ครับผมมีตัวเดียว
แม่นครับ
อ่ะฝากเบอร์โทรไปนะครับผม
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
สี่สี่
สี่สี่
เจ็ดสามหกสี่สี่
เจ็ดสามหกสี่สี่ห้อยยงสว่างแดนดินเนาะครับเนาะ
ครับ ครับ
อ่ะจัดหนุ่มน้อยมาฝากพี่น้องขอบคุณครับผม ประกันตำนี้ให้ทุกอย่างเนาะครับเนาะอ่าพวกแข้งขาดูกสวงซี่โครง
ครับครับ แม่นแม่นครับ
ครับผม อ่ะฝากไว้ครับผม สวัสดีครับพ่อเอกจัดหยังมาฝากพี่น้องบ่มื้อนี่
นี่สาวหนึ่งครับคมหนึ่งครับ
นางหนึ่งกับโคมหนึ่งเนาะเอาสู้ๆครับผม
ครับผมบ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยัง
อ่ะ ครับครับเอาเบิ่งห้อยเอกครับจัดหยังมาเนี่ยอ่ะเริ่มจากแม่นางเนาะ
ครับผม
สูงเท่าไรครับ
สูงร้อยสี่สิบบวกอยู่ครับ
ร้อยสี่สิบบวก
ครับ
ใหญ่เลิกครับสีบ่มีหมองตีครับเบิ่งอยู่นี่
ประมาณ ยี่สิบเดือนแล้วครับฟันน้ำนม
เพิ่ง ยี่สิบเดือนเนาะ
ครับ
อ่ายังมันฮอดสองปีครับพี่น้อง โอ้เห็นนั่นเห็นปานจักหน่อยแล้วพี่น้องอยู่นี่อยู่ เลาะหูเลาะคอเพิ่นนี่ ทับสมไปครับ
ยังครับยัง
ยังเนาะ
ครับ
บือลึงชัดเจนท้ายใหญ่หางยาวหางกลามครับ ท้ายดีเครื่องดำ หูจักพอหันบ่ตัวนี้
ไอ้บ่ได้ใบมากครับ
บ่ได้ใบเนาะ
ครับผม
ครับ ประกันตำนี้ให้ทุกอย่างเนาะครับเนาะ
แม่นครับแม่น
อ่าพวกแข้งขา สี่โครง
ครับผม
ครับ เปิดเท่าไรครับแม่บอกเขา
สี่สิบห้าครับ
สี่สิบห้าครับ พี่น้องแม่พันธุ์แม่บอก ลำตัวยาวอาลาดครับหลังตรงๆ
ซื้อหาพันหนึ่งกับลั่ง
ขอบหูดำเครื่องดำอ่ะแข้งดำโบดครบสี่สิบห้า แล้วก็
แม่ลูกครับ
โคมลูกตัวเมีย
ครับ ลูกสาวเป็นลูกเคหกแปด
ลูกอ่าเจ้ากระเล็ดเนาะเค
ครับผม
เอฟ หกแปด
แม่ท้องอีกเจ็ดเดือนครับ
แม่กับมัน
ครับ
ทั้งนอกนี่ได้ยักเดือนเนาะ
ได้ได้ประมาณสิบสิบเอ็ดเดือนนะครับ
สิบสิบเอ็ดเดือนเนาะอ่ะเกือบเกือบสิเข้าปีแล้วตัวนี้
ครับผม
สิบเดือนสิบเอ็ดเดือน แม่มันเจ็ดเดือน
ครับ
ใส่ยังมาครับในท้อง
เค เอฟ เจ็ดสองครับ
เค เอฟ เจ็ดสองเจ้าสีประดูครับพี่น้องเอา
ไปหลอดครบครับ
ตระกูล เค เอฟ อีกตัวหนึ่งครับใบหลอดครบ ลูกที่สองหรือที่สามเนาะครับในท้อง
สามไม่ท้องครับ
ที่สามเนาะ สูงเท่าไรครับแม่เพิ่น
ไว้สี่สิบห้า
ร้อยสี่สิบห้า เครื่องดำครับไทยใหญ่ ตรวจไปครับแม่นี่
ตรวจครับเรียบร้อยประกันท้องครับ
เรียบร้อยประกันท้องเอา
ครับผม
ตรวจท้องให้แล้วพี่น้อง อ่าชุดสองได้สามเนาะอ่าแน่ๆพี่น้อง
ครับผม คุ้มแน่นอนครับ
ครับ ทรงลูกแดงจังคืงครับแม่นี่อ่ะสีดีครับทรงลูกออกมารุ่นตัวผู้ตัวแม่ในท้องเนาะ
ครับผม
เปิดอยู่เท่าไหร่ครับชุดสองได้สาม
หกหมื่นห้าครับ
หกสิบห้า
ครับผม
อืม สำหรับ ช่วงนี้ถือว่าพอฟังตะกี้นี่ เป็นแสนครับ <laughs> ถามห้อยเอกผู้เอ่อ
หลักแสนกับหลักแสนเมื่อกี้หลักแสน
สายเหล่นงัวงามนี่หูจักราคางัวดีครับพี่น้อง หกสิบห้าคุยได้ป่ะครับหรือ
คุยได้ครับคุยได้
อ่ะเอาคุยได้อีกอยู่พี่น้อง
ครับไก่ไก่ไม่รถส่งครับ
ครับทั้งนอกได้ลูกตัวแม่ทางในไปรุ่นเอาครับพี่น้องตรวจให้แล้ว
ครับผม
ประกันท้องที่หกหมื่นห้าคุยได้ต่อได้อ่ะเบอร์โทรครับผม
ครับผม เบอร์โทรศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
หกศูนย์เก้า
หกศูนย์เก้า
ศูนย์เจ็ดเก้าสาม
ศูนย์เจ็ดเก้าสาม
ครับผมหอยเอก
ห้อยเอกสว่างแดนดิน
ระวังครับ
เอาขอบคุณครับผม
ครับผม
ครับอ่ะจัดงัวงามมาฝากพี่น้องคือเก่าครับผม อ่ะมาแล้วบ่พ่อใหญ่เนี้ย
ก็รูปรอดีเนาะคนนี่เนาะ เกิดมาชาตินี้ไม่ยิ่งเคยญาติเนาะหัวหน้าเนาะ
<laughs> โอ้ยจะเป็นอันย่องเป็นครับก่อนมาแล้วบ่มื้อนี้
มาแล้วสองตัวครับ
มาละสองตัว
พอได้ซื้อปลาทูครับ
โอ้ยได้แต่ปลาทูเจ้าย่ำใดก็ได้
อ่าได้ปลาทู พอได้ซื้อปลาทูกินครับ
<laughs> พ่อใหญ่เนี้ยครับ ทักทาย
สองเดือน
ห้อยเพิ่นคุยคุณหน้าคุณตากันครับมาประจำ อ่ะห้อยกุ้งครับจัดหยังมาฝากพี่น้องมื้อนี้ครับผมสวัสดีครับห้อยกุ้งห้อยต้อย
ค่ะ แม่ลูกค่ะ ลูกแม่จ้ะ
โคมลูกตัวเมีย
ตัวเมียค่ะ
ลูก
ลูกสาวเคฟสามหนึ่งค่ะ
ลูกแดงเจียงเครื่องเคฟสามหนึ่งนาะครับเนาะอ่ะ
แม่นค่ะ ใบโหลดครบค่ะ
เอกสารครบใบหลอดครบครับพี่น้องนี่อายุได้หลายมาได้แล้วครับนางน้อยเฮา
ค่ะ อายุอายุเพิ่นได้หาเดือนจ้ะ
ห้าเดือนเนาะ
ค่ะ
ไอเป็นยังไงครับแม่ตอนนี้
ค่ะแม่เพิ่นอันคืนละจ้ะรอบนึงละค่ะ
แม่เพิ่น
คืนแล้วรอบนึง
แม่
แต่ว่าอีกวันที่หารอบสองจ้ะ
วันที่ห้า
จ้า
ไอพฤศจิกาบ่
แม่นค่ะ
อ่ะพี่น้องก็ไปซ้อมเด้อพี่น้อง
ค่ะ
อยาก
หาพอใส่รถค่ะ วันที่ห้า
อยากใส่หลอดหรือใส่ตัวกะอ่าแล้วแต่มักครับพี่น้องสูงเท่าไดครับแม่ได้วัดไป
สูงร้อยห้าสิบอยู่ค่ะ
ร้อยห้าสิบเนาะ
จ้า
เครื่องดำ
จ้า เครื่องดับ
มันลูกแรกบ่ครับตัวนี้หรือลูกสอง
แม่นค่ะลูกสองตัวนี้ค่ะ
ลูกสองเนาะ
แม่นค่ะ
อ่าถ้ามีต่อไปคือลูกสาม
ค่ะ
สูงประมาณร้อยห้าสิบแม่เพิ่นอ่า วันที่ห้าเป็นมือสังเกตสัตว์พี่น้องเอาไปซ้อมเอา
แม่นค่ะวัน สังเกตสัตว์วันที่ห้า
ครับ ลูกตัวเมีย เขาเปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้หาหมื่นสองพันบาทค่ะ
ห้าสิบสอง
ค่ะ
ก็คุยได้ต่อได้เนาะ
ค่ะต่อรองได้ค่ะ
มีคมเดียว
มีคมเดียวจ้ะ
อ่ะ อ่าเบอร์โทร
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
หกหกสอง
หกหกสอง
สองสี่เจ็ดห้า
สองสี่เจ็ดห้า
ค่ะห้อยกุ้งสว่างแดนดินค่ะ
ห้อยกุ้งสว่างแดนดินครับผมอ่ะขอบคุณครับ
ค่ะ ที่ทรงค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ทั้งแม่เพิ่นนี่เขาประกันตามนี้ให้ทุกอย่างนะครับเนาะอ่าพวกแข้งขาอ่าหมดลงมดลูก
แม่นค่ะ ประกันตำนี้จ้ะ ค่ะ จ้า
ครับผมอ่ะฝากห้อยกุ้งห้อยต้อยไว้ครับเบิ้งอ่ะลืมเบิ้งลูกเพิ่น ลูกเคฟสามหนึ่งเนาะครับเนาะนี่อ่าเครื่องดำครับนางน้อยนี่
แม่นค่ะลูก
ตอนนี้สูงประมาณเมตรกว่าครับเมตรสิบประมาณนี้แหละ อ๋อสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่กำลังรับชมช่องสบายใจฟาร์มอยู่พี่น้อง มื้อนี้พาพี่พี่น้องมาอยู่สนามบ้านโคกเจริญครับพี่น้องทุกวันเสาร์แล้วก็วันอังคารเด้อพี่น้อง สองมื้อครับต่อสัปดาห์ อ่ะ มื้อนี้เป็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ครับพี่น้องยี่สิบเอ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับผม โอ้สุดยอดครับบรรยากาศ คึกคักหนาแน่นครับทั้งงนเอ่อทั้งคนทั้งงัวทั้งควายครับพี่น้อง เต็มสนามครับแดงจึ้งเครื่องมื้อนี้ อ่าเป็นกำลังใจให้สบายใจฟาร์มด้วยพี่น้อง กดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ครับผมเป็นกำลังใจให้พ่อได้พาพี่พ่อน้องมาหาเราครับผม โอ้พี่น้องเขาดีครับ สุดยอด เอายืนดีๆอยู่นี่ละให้เบิ้งดีๆเด้อ ตัวนี้สูงอยู่ประมาณร้อยสามสิบห้าบวกครับเครื่องดำ เครื่องดำเครื่องดำครับ โอ้เบิ่งทั้งไทยนี่เกือบร้อย ร้อยสามสิบแปดคิดว่าอาจจะบ่ขาดครับ
เกือบร้อยสี่สิบแล้วครับ
ร้อยสี่สิบเนาะบวกลบเนาะ
ครับผม ครับผม
สนใจติดต่อมามื้อนี้ได้มื้อนี้
เปิดเปิดเอ่อเท่าไหร่ครับแม่นางเขา
แต่ที่ต่อมา เปิดไว้สามสิบสองครับ
สามสิบสอง
ครับผมต่อรองได้
ผู้ได้ต่อได้เนาะอ่ะบือลึงชัดครับพี่น้อง
คุยได้ต่อได้แต่เก่ามันขายห้าหมื่นอยู่ครับ
บือลึงบือลึงชัดเจนหน้าโหนกนุ่นอยู่พี่น้อง
ครับผม
เครื่องดำหูดำ
งัวน้อยบ้านนี่ไผจากมักขุน
อ่ะ
รอๆนี่ครับ
เอา
น้องชายมันนี่
สาย ผูน้อยครับสายขุน
ครับผม
ผูน้อยตัวนี้สูงอยู่ประมาณร้อยยี่สิบ
ครับผม
บวกครับเปิดเท่าไหร่ครับผูน้อย
เปิดไว้สิบห้าครับ
สิบห้า อ่าคู่ได้ต่อได้บ่ครับ
ต่อได้ครับคุยได้ต่อได้ถึงสองตัวละ
อ่ะ ต่อได้อยู่พี่น้อง นี่ เอาไปสังเกตสัตว์ก็ได้ครับตัวนี้พี่น้อง
เปิดไว้สิบห้าเด้อตัวนี้ ต่อรองได้ใกล้ไก่ไปส่ง
สายขุนสิบห้าคู่ได้ต่อได้แล้วก็แม่นางนั่นสามสิบสองเนาะ
ครับผม
อ่ะเบอร์โทรนะครับผม
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองห้าห้า
สองห้าห้า
หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ด
หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ด
พ่อเฟืองทั้งหมดเขื่อนเด้อสวัสดีคร
ครับผมอ่ะขอบคุณครับผม
ับคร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 ับ
ฝากพี่ฝากน้องไหมครับผมเอา ผูน้อยครับลูกเคฟหกแปดได้สิบมือ
หน่อยครับมันได้สิบมืออายุเพิ่นครับผม สิบมือนี่ครับ
กำลัง กำลังเป็นตะยอกครับลูกเคฟ
ครับได้สิบวันครับผม
เคฟหยังก็ล่ะหกแปด
หกแปดครับ
อ่ะลูกกาเลสครับตัวผู้ นี่
นี่ใบพี่หลอดครับเอกสารครบนะครับตัวนี้นะครับผม
แม่ ค้นหาลูกครับนี่ ไปลาไปอยู่น้ำแม่ ให้ออกโทรทัศน์ดู
ตัวที่สองคนนะครับตัวนี้ครับผม
ลูกที่สองนะครับเนาะ
แม่นตัวตรงนะครับก็ต้องตัวพี่ตัวน้องบ่ต้อง
ลูกที่สองแม่สูงเท่าไรครับได้วัดบ่
ผมก็ร้อยสี่สิบอยู่บ่ครับร้อยสี่สิบบวกบวกจังหน่อยดอกครับผม
ก็สิประมาณร้อยสี่สิบเนาะครับเนาะ ใหญ่เลิกครับแม่
แม่ใหญ่แม่อ่างหนีนะครับเป็นแต่เลี้ยงอยู่นะครับผม
ครับ เปิดเท่าไรครับอ่า
เปิดไปสี่หมื่นห้าพันครับผมราคาเปิดนะครับพี่น้อง
สี่สิบห้า
ครับพี่น้องต่อรองครับผมแม่นครับ
ผู้ใดต่อได้นะครับเนาะ อ่ะแม่เครื่องอมเด้อพี่น้อง
นุ่มกับซีงามอยู่หรอกครับแต่หางกับกว้างดีอยู่ครับเป็นแต่เลี้ยงอยู่ครับพี่น้องน้องเป็นกล้วยไทยใหญ่เนาะครับผม
ครับ สี่หมื่นเนาะ
สี่หมื่นห้า
สี่หมื่นห้าผู้ใดต่อได้
ครับผม ครับอันนี้แม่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 ม่านครับนี่
อ่าแล้วก็ แม่มัน
แม่ม่านครับ
ได้ยินว่าใกล้คลอดบ่ตัวนี้
ใกล้แล้วครับผมวันที่แปดตุลาครับ
ยี่สิบแปดตุลา
ครับมื้อนี้ก็วันที่ยี่สิบเท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบเอ็ดแล้วห่วยอีก
ครับผมอีกเจ็ดมือครับผม
หกเจ็ดมือหนึ่งตัวนี้
เจ็ดมือออกครับพี่น้อง
ลังเทือกับบ่ฮอดเด้อพี่น้องเอ้ย
บางเที่ยกับบ่ฮอดบางเที่ยก็เกิดจังหน่อยเนาะครับ
ครับลังเทือกะไก่เนาะครับเนาะอ่ะมีบวกมีลบ
คิดว่าเพื่ออาจารย์ซ่าคือบ่เกิดวันที่หนึ่งเนาะหัวหน้าครับมันมาเดทไปเนาะ
ครับ ครับ คือกำหนดคลอดวันที่ยี่สิบแปดตุลาครับพี่น้อง
ครับ ที่แปดตุลามือควาดครับผม
เอามาเอารุ่นเอาไปรุ่นตัวผู้ตัวแม่ลูกที่ใดครับในท้องตัวนี้
ลูกที่สามในห้องนะครับพี่น้อง
ลูกที่สามในท้องประกันท้องเนาะ
บอก ครับผม ประกันห้องตรวจได้เลยครับสิตรวจกับตรวจแล้วครับจะกัดมือได้ครับพี่น้อง
เปิดเปิดเท่าไหร่ครับแม่นี่
สามเก้าครับ
สามสิบเก้าเนาะ
ครับผม
อ่าแม่ม่านสามสิบเก้าครับตัวนี้ก็สิสูงอยู่ประมาณร้อยสี่สิบอยู่พี่น้อง ครับเอา มาเบิ่งข้างๆนี่ออกชัดเจนแล้วครับพี่น้อง
เรียบงามดีครับนุ่มซีครับพี่น้องประกันให้นะครับ
มีอีกบ่ให้ทม
นี่เท่านี้ครับผม
อ่ะแม่มันเปิดที่สามเก้า
แม่หมื่นแม่แม่ลูกสี่หมื่นห้าพันครับ
อ่าแล้วก็ แม่ลูกลูกเคฟ เอ่อเคฟยังก็ล่ะ
หกแปดครับ
หกแปดเนาะ
ครับผม
อ่าเปิดสี่หมื่นห้า
ครับผมราคาเปิดนะครับยังต่อรองได้นะครับผม
ผู้ใดต่อได้ อ่ะเบอร์โทรครับผม
เบอร์โทรติดต่อศูนย์แปดแปดครับ
ศูนย์แปดแปด
ห้าสามสี่
ห้าสามสี่
ศูนย์ศูนย์สี่หกครับผม
หอยทมเนาะครับเนาะสว่างแดนดิน
เข้าไปพบน้องสว่างสว่างในดินครับผมพี่น้องสนใจโทรสอบถามเลยนะครับเด้อส่งฟรีร้อยโลครับพี่น้องเนาะ
ครับผม ครับผม
ครับผม
อ่ะขอบคุณครับ
ส่งฟรีให้พี่น้องคือเก่าแล้วครับผมสวัสดีครับ
อ่ะขอบคุณขอบคุณหอยทมครับพี่น้องอ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับสบายใจ
ครับผม
ได้ของงามมาครับมือนี่
อ่ะนางน้อยนะครับเนาะ
ครับผมไม่นั่งหน่อย
นางน้อยแดงจึงคืนครับ
แมน
สูงเท่าไหร่หอยต้อมเลยวัดไป
น่าจะร้อยยี่สิบบวกอยู่หรอกครับ
ร้อยยี่สิบบวกเนาะ
ครับร้อยยี่สิบบวกอยู่หรอก
เครื่องดำ
เครื่องดำครบครับผมแค่หมูดำหีดำหางดำ
บดครบเครื่องแข้งดำหูดำ อ่าเปิดเท่าไหร่นางน้อยเหรอ
เปิดไว้สิบแปดหาร้อยด้วยครับ
สิบแปดห้าร้อย
แมน
<coughs> ประกันตำนี้ให้ทุกอย่างเนาะ
กันตำนี้ให้เลยครับง่วงว่าจะเข้าตลาดสนเข้าไหม
ครับ อืมใส่เข้าไม่อ่า
ครับผม
ตื่นสนามครับ
เมียวันนี้ใหญ่เลย
แม่สูงไง
แม่ร้อย แม่ร้อยห้าสิบบวกครับ
โอ้
แม่
อายุเพิ่นได้หลายปานใดแล้วครับตัวนี้
โอ้ยมันว่าปีน้อยๆเนี่ยครับปีเศษๆนี่แหละ
ปีกว่าเนาะครับเนาะ
ครับผมปีสองปีสามนี่แหละ
ครับ
ประมาณนี้แหละครับ
เปิดอยู่สิบแปด
สิบแปดห้าร้อยครับ
ห้าร้อย
แม่น
กูได้ต่อได้
อ๋อได้แต่ว่าไกลหลายกับบ่ได้บวกค่ารถไว้เด้อราคาสนามนี่เด้อ
<laughs> เป็นราคาห้องกันอยู่สนามเด้อพี่น้องอันนี้
ครับผมราคาสนามเลย
ครับ
ราคาครับราคาส่งกันยังคุยกันไหมครับ
อ่ะไก่ไก่กาจังคุยกันเนาะครับเนาะ
ครับผม
อ่ะเบอร์โทรนี่ละ
ศูนย์เก้าสองครับ
ศูนย์เก้าสอง
เก้าแปดหนึ่ง
เก้าแปดหนึ่ง
หนึ่งสามสามหกห้อยต้มคนเก่าครับ
หนึ่งสามสามหกหอยต้อมคนเดิม
ครับผม
อ่ะขอบคุณครับผม
ครับขอบคุณครับสบายใจ
ครับฝากอ่าฝากแม่นางหน่อยหอยต้อมไหมครับพี่น้องสีดีครับแดงเข้ม
ผมมีตำนี้ครับผมมีตำนี้อ้วน
เครื่องดำ อ่ะประกันตำนี้ให้ทุกอย่างได้พี่น้อง
แข้งขาดูข่างมวิสุทธ์
ครับอ่ะมากลับมาคุยเอากับหอยต้อมครับพี่น้อง
ครับผม
ลูกตัวผู้ แดงจึงครึ่ง แม่นี่โบดเข้มๆครับพี่น้อง ลูกที่ใดเพิ่นล่ะตัวผู้
ตัวนี้จะเป็นลูกแรกครับ
ลูกแรกเนาะ
ตัวตัวตัวสมในกองนี่ลูกตัวที่สอง
โอ้แม่แม่กับมัน
ครับแม่ม่านเพิ่นว่าสมมาแล้ว
ได้ยักเดือนเพิ่นสมมา
สองสองเดือนครับ
สองเดือน
ครับเจ้าของเพิ่นว่าแล้วก็ต้องตรวจ
แต่ว่าเขาก็บ่ทันตรวจเนาะ
ครับ
อ่ะพี่น้องอยากตรวจอยากเช็คก็มาคุยกันเบิ่งครับ แม่สูงเท่าใดล่ะตัวนี้
ร้อยสี่สิบได้อยู่ครับ
ร้อยสี่สิบน่าจะบวกอยู่ครับพี่น้องครับเครื่องดำเนาะ
ครับเครื่องดำ
อ่ะข้างนอกนี่ลูกโต
ก็ยังหนุ่มๆอยู่ครับ
ผู้ ข้างในไปรุ่นเอาครับพี่น้องประมาณสองเดือนถ้าอยากตรวจก็ตรวจได้แล้ว <coughs> เปิดอยู่เท่าใดล่ะ
ตัวนี้เปิดอยู่สี่หมื่นสามครับ
สี่สิบสาม
ครับผม
ผู้ใดต่อได้เนาะ
คุยได้ตัวใดครับ
อ่ะเบอร์โทรละ
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์เก้าเก้า
สี่หกแปด
สี่หกแปด
เก้าหนึ่งสามสอง
เก้าหนึ่งสามสอง
วิเชียนครับหอยเชียน
หอยเชียนสว่างแดนดิน
ครับผม
ครับผม
อันนี้แม่นางเลยพ่อนี่
อ่ะมีแม่นางพร้อม นางน้อยตัวนี้สูงประมาณร้อยยี่สิบห้าบวกครับร้อยยี่สิบเจ็ด นางน้อย เครื่องดำ
ครับเครื่อง โครงสร้างดีครับตัวนี้
สูงดีเนาะ
ครับสูงดี
อ่ะเปิดเท่าไดล่ะนั่งหน่อยฮะ
ตัวนี้เปิดอยู่สองหมื่นสามครับตัวนี้
สาวสาม
ครับเศร้าสาม
กะคุยได้ต่อได้เนาะอ่ะเบอร์เรื่องชัดเจนครับพี่น้อง
ได้ต่อได้ แข้งขาไง พอดีเลี้ยง
ใส่เมาเนาะน่ะเนาะอ่ายังบ่ทันสนเขาครับพี่น้อง
ครับใส่เมา
แต่อยากให้สนเขาก็บอกห้อยเพิ่นอ่าเพิ่นให้จัดการให้
บ่ยากครับ
อ่ะก็ฝากพี่ฝากน้องครับผมขอบคุณครับอ่ะฝากห้อยเซียนไว้ครับพี่น้อง
โทรมาถามเบิ่งครับ
ห้อยคนดังครับพี่น้องห้อยน้อยคนดัง
ไว้หน้าใส่กล่อง
<laughs> น้องยิงรัก
น้องยิงรัก
ลูกสาวห้อยโลดเนาะ
จ้า
ไอ้ ได้ผู้น้อยมาฝากพี่น้องมื้อนี้
จ้าผู้น้อยสอง
ครับ เปิดเท่าไหร่ครับเอ่อแพ็คคู่
แค่คู่นี่อยากได้สองหมื่นสองจ้ะ
สาวสอง
จ้า
ถือโตละสิบเอ็ด
จ้า
มองมองเอาเลยบ่ครับหรือมองต่อได้อยู่นี่
อันนี้มองเอาเลยจ้ะ
มองเอาเนาะครับเนาะเป็นอัน
จ้า
ราคาที่อยู่สนาม
จ้า
ครับสิบเอ็ดครับพี่น้องมองเอาแพ็คคู่ ถ้าแยกถ้าแยกเขาเพิ่มราคาบ่หรือซ้ำเก่า
ซ้ำเก้าละจ้ะ
ซ้ำเก่าเนาะ แยกกะซ้ำเก่ายกกะ ซ้ำนี่พี่น้องสาวสอง ปูน้อยผู้ใดหาปูน้อยเขาเลี้ยงอยู่พี่น้อง สาวสองมองเอาอ่าพี่น้องทางไกลทางไกลก็คุยกันเบิ่งเด้อพี่น้อง อ่ะเบอร์โทรนะครับผม
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สี่สี่ศูนย์
สี่สี่ศูนย์
ศูนย์แปดสองหนึ่ง
ศูนย์แปดสองหนึ่ง
จ้า
ห้อยโหลดเนาะครับเนาะ
ให้โลดเด้อจ้า
ครับผมอ่ะทางบ้านม่วงขอบคุณครับผมอ่ะจัดผู้น้อยมาฝากพี่น้อง
จ้า
ไอ้ไอ้ไปใช้สันไอ้เกอร์ ฮะ
เกือบไปใส่ผม อยู่น้ำควาย
โอ้อยู่ทางโซนควายครับผมอ่ะเดี๋ยวสิไปรอเบิ่งควายครับผมอ่ะฝาก
จ้า แยกกัน จ้า
อ่าน้องยิ่งรักไว้ครับพี่น้องมีผู้น้อยสองตัวครับฝากพี่น้อง
เดี๋ยวเมียเด้
เสี่ยวเมื่อ ถ้าได้ละพ่อผมลูกตัวผู้
โอ้เพิ่นสิขายเงิน สามสิบเจ็ดนี่เพิ่น
มองเอา มองเอาเนาะสามสิบเจ็ด
สามสิบเจ็ด
ลูกตัวผู้ ผู้นี่สูงสิประมาณร้อยยี่สิบ เจ็ดยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดพี่น้อง แม่เป็นยังไงพ่อทับสมไปหรือท้องว่าง
ยังครับ
ท้องว่างเนาะ
ต้องว่างต้องว่าง
ลูกที่สามมาพ่อตัวนี้หรือลูกที่สอง
ลูกที่สาม
ลูกที่สาม
สามติด
ลูกที่สามลูกตัวผู้แม่นี่สูงอยู่ประมาณร้อยสี่สิบห้า เครื่องดำ วัดแล้วบ่พ่อ วัดแล้วร้อยห้าสิบ ฮะ แม่โค้งสร้างสูงใหญ่ แดงดี สามสิบเจ็ดมองเอา
มองเอาเลย
ครับผม
ครับผม
มีเบอร์โทรป่ะครับ
มีครับศูนย์เก้าสาม
อ่ะฝาก ศูนย์เก้าสาม
สี่เจ็ดแปด
สี่เจ็ดแปด
หนึ่งเก้า เจ็ดสาม
หนึ่งเก้าเจ็ดสาม
ตู้รวย
ตู้รวยบ้านใดเนาะพ่อเนาะ
วาลิศภูมิ
วาริชภูมิเอาขอบคุณหลายๆครับผม สิกลับแล้วเนาะครับเนาะครับครับเอา ห้อยมาให้กันก็มิแต่ให้ขาดครับเพิ่นก็เลยสิเอากลับแล้วสามสิบเจ็ดมองเอาใกล้ๆกันจังคุยกันเบิ่ง เอาเบิ่ง งัวโคมอีก สองโคมใหญ่ๆครับพี่น้อง เริ่มจากลูก ตัวผู้นะครับเนาะ
ตัวแม่ครับ
ตัวแม่ป่ะนี่ โอ้ลูกตัวแม่ครับพี่น้อง
เพิ่งได้หกมื้อ
ผม ผมเห็นนั่น ลึงยันยานผมว่ามันตัวผู้ ตัวแม่ได้หกมือลูกยังล่ะครับสมยังมานอนน่ะเนาะ
บ่รู้ครับประวัติตัวนี้บ่รู้
ก็ ตีเป็นสมโตนะครับเนาะ
ครับ
อ่าลูกตัวแม่ ลูกที่สองหรือลูกที่สามเนาะตัวนี้เนาะ
ประมาณนี้แหละครับ
บ่สองกับสามนี่แหละเนาะ
ครับ
อ่าเพราะว่าแม่มันใหญ่ครับบางทีมันเบิ่งยาก สูงเท่าใดแม่เพิ่นได้วัดบ่ล่ะ
ประมาณร้อยสี่สิบกว่า
ร้อยสี่สิบ กว่า ใหญ่เลิกครับสีแดงมุมมักตาลเปิดเท่าได้ละสี
เปิดไว้สามสิบเก้าครับ
คม สามสิบเก้าเนาะ
ครับต่อรอง
คมอ่าคมลูกตัวแม่แม่สีแดงมุมมักตาล ทรงลูกแดงครับ ลูกตัวเมีย อ่าแล้วก็ ทั้งนี้ก็ลูกตัวแม่คือกัน
ครับ
<coughs> สิประมาณลูกที่สามครับตัวนี้พี่น้อง แม่นี่สูงร้อยสี่สิบห้าขึ้นคือกันตัวนี้ก็ได้เครื่องดำ ลูก สิประมาณเดือนหนึ่งครับตัวนี้ ลูกตัวเมีย สูงใหญ่ โคมแดงเปิดเท่าไรล่ะโคมแดง
ไปสามหมื่นครับ
สามหมื่น
ครับ
เพียงเพียง
ครับผม
มองเอาบ่หรือต่อได้อยู่
ต่อรองได้ครับ
ต่อได้อีกอยู่
ครับ
โอ้ หักบ่พี่น้องนี่ แม่โค้งสร้างนี่สุดยอดครับแต่ว่าตกน้ำเลี้ยงเอ้าพี่น้องเอาไปก็ไป
เลี้ยงครับ
ครับ
เขาเจ้าจ้างคนเลี้ยงคนเลี้ยงเนี่ยติดยาเฮ็ดแนวไหน
โอ้จ้างคนเลี้ยงแล้วก็เขาเจ้าก็ มันบ่แม่นงัวเจ้าของเนาะ
แม่นครับ
ก็เลี้ยงไปตามกระเยิ้มมันละจ้างเขาเจ้าเลี้ยงนี่พี่น้อง แต่ว่าโครงสร้างนี่สุดยอดครับแม่นี่ สูงร้อยสี่สิบห้าบวกหลายเติบอยู่พี่น้องนี่เกือบ ร้อยห้าสิบน่าจะได้อยู่เนาะครับเนาะนี่ โคมลูกตัวเมียเปิดอยู่สามหมื่นเพียงเพียงครับยังคุยได้อีกอยู่พี่น้องนี่ อ่าแล้วก็โคมทั้งนี้เท่าไหร่ก็ละฮะ
สามสิบเก้าครับ
สามสิบเก้าผู้ได้ต่อได้ทั้งสองโคมอ่ะเบอร์โทรละ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
หนึ่งเก้าหนึ่ง
หนึ่งเก้าหนึ่ง
สี่สี่หนึ่งศูนย์
สี่สี่หนึ่งศูนย์
ครับต้นครับ
ห้อย
ต้นต้นครับ
ห้อยยังก็ ห้อยต้นเนาะ
ครับผม
ทางสว่าง
ครับผม
ครับผมอ่ะขอบคุณครับห้อย
ครับ
ครับอ่ะฝากพี่น้องครับมาก้มใดก็มาคุยเอาครับพี่น้อง เท่าไรละห้อยต้อมมันใส่เนื้อ เพิ่นเสี่ยวสี่สิบ ตัวละซาว โอ้เพิ่นมองห้องบ่มองห้องซาว แพ็คคูสี่สิบสูงก็สิประมาณร้อยยี่สิบห้าบวก ผูน้อยครับพี่น้องสายเนื้อ มือนี่ <coughs> ห่างง่ายเขาเจ้าเดียวสั่นวะงัวผูเลยเหลือหลาย ซาวหลอดครับ มองเสียเอา
ตัวนั้นว่าเศร้าอยู่
ครับ ห้อยต่อมกำลังสีมา จีบมาคุยเอาอยู่พี่น้องสายงัวผูครับ โอ้ได้แล้ว
ครับผม
ครับ
อันนั้น
เท่าไหร่แล้วล่ะ
อะไรครับพ่อ
เท่าไหร่ครับนี่
แสนสามครับ
แสนสาม
เปิดไว้ครับพ่อ
มองเปิด
ครับ
โอ้คือเปิดไว้แห้งแท้
มันเป็นลูกบักจ้องเอกแม่ม่านครับพ่อ
เป็นจังได เป็นจังไดสถานะเพิ่น
ผมก็มาแล้วสิบสองเนาะ
สถานะท่วมไหนครับ ท่วมโสดบ่
มาน มานหรือท้องว่าง
มีมันจะออกเดือนหน้านี่แหละครับนี่
ม่านม่านจะออกแล้วครับจะออกแล้วครับ
เออ
มานใกล้คลอด
มันเป็น ครับ
ครับ
กำหนดคลอดเพิ่นมื้อใดล่ะ
เดือนธันวากำหนดคลอด
มัน
วันที่เท่าใด วันที่เท่าใดฮู้จักมื้อบ่
เขาว่าเดือนธันวาประมาณรัง วันที่สิบสองนี่แหละว่าท่านผมก็จำบ่ได้แต่ว่าใบมันก็เอาให้มามันใหญ่เงี้ยลงมาบาดมันก็ล่มทางฝนตกอะไรมัน
เอา ไปปลายธันวาเนาะครับเนาะแม่นี่
ครับมันกำหนดขอดไปได้หรอครับว่าฮู้จักว่าจะไปไปท่านว่า
ต้อง ครับปลายธันวาพี่น้องก็ไปซ้อมเอาครับพี่น้อง
ครับ ครับครับมันเป็นลูกบักต้องเอกตัวมันครับ มีใบมีหยังให้ครับ
ตัวแม่เพิ่นนี่ตัวแม่เพิ่นนี่เป็นลูก
แม่นครับแม่นครับ
ท้องเอก
แม่นครับลูกเจ้าท้องเอกครับดีตัวอ้าง
งูพันก้อน
ครับ
ครับตัวดีตัวอ้างทายงาม
เจ้าทองเอกครับ เหลือแต่ซื้ออ่ะ
ครับเดี๋ยวจะซื้อ
ครับ
นะ
ตอนนี้อ่า
นะ
ผู้ใดมักก็เออมาเอาลูกเพิ่น
ไปยอข้อยอข้างมัน
มาเอาลูกเจ้าทองเอกไปเฮ็ดแม่พันธุ์แม่บอก
ครับ
แล้วการในท้องเพิ่นสมหยังไว้ครับตอนนี้
ประกันในช่องสมโตอยู่บ้านครับ
สม ลูกของลูกบักยกตัวผู้เสือก็อยู่น้ำ
สมโตเนาะ
ครับ
ผมหรอปอนก็อยู่น้ำผมอยู่นี่
สมโต อ่าเป็นลูกยกมงคลมาติพอพันธุ์นั่น
แม่ แม่น
ยกจูเนียร์ครับ
ยก
ลูกลูกยกจูเนียร์อ่ะลูกหลานยกครับตัวนี้ในท้อง
ครับแม่นครับ
มานใกล้คลอด สูงเท่าไรครับได้วัดบ่
ร้อย
สูงร้อยสี่สิบครับ
ร้อยสี่สิบเนาะ
ครับ
อ่ะ
ร้อย
ประกันมัน
ครับประกันบ้าน
การมันล้านเปอร์เซ็นต์
ร้อย
ครับ
เปิดอยู่
แสนสามครับ
แสนสาม
ครับต่อได้ครับ
ก็มาคุยเอานะครับเนาะ
ครับ
อ่ะเบอร์โทรละ
ครับศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หนึ่งสี่เก้า
หนึ่งสี่เก้า
ห้าแปดสามศูนย์
ห้าแปดสามศูนย์
ครับสนใจติดต่อได้ครับตัวดีตัวอ้างตัวนะครับ
ครับ
อยู่แต่ความสูงบ่อันนั้นสูงปานใด
โอ้ยพวกสูงกับฮอดร้อยสี่สิบกว่ามันก็
ครับอ้างดี
ครับ
ใหญ่เลิกครับ
เอาเรากล้วยอะนะ
ไอ้ห้อยหยังครับสิห้อย
ห้อยเพื่อนมา
ห้อยหยังเกาะ
เพื่อน
โอ้ห้อยเพลินเพลินพรมแดนเอ้า นี่ครับเบื้องหน้าเบื้องตาเบื้องเล็บครับแม่ใหญ่ๆครับ ผู้ใดมักอ่าควายเงินแสนครับมาจัดไปพี่น้อง
มักตัวเสือกก็ไปเอาตัวเสือก
โอ้ตัวผู้ก็มี
ตัวผู้ก็ลูกบักยกแล้วตัวผู้
อ่าตัวพอพันธุ์เนาะครับเอามาคุยกันเบิ้งครับอยู่คอกอยู่เฮือนเพิ่นก็มี พอคุ้มฝูงไว้ฝากพี่ฝากน้องอยู่ครับผมฝากห้อยเพื่อนวาริชภูมิไว้ครับพี่น้อง ฝากพี่ฝากน้องด้วยครับผมมาพบมาพ้อกันได้วันเสาร์แล้วก็วันอังคารครับทางสนามโคกเจริญครับพี่น้องเอาสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ